ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็พาท่านมาพบกับความแปลกใหม่ ในรายการทันโลกบันเทิง ซึ่งไม่มีใครทำได้ครับ เพราะสองค่ายสองเครือ พระเอกฝาแฝดครับคู่แรกของเมืองไทย พบเลยครับ
สวัสดีครับผมบิน สวัสดีครับผมเอกพัน บรรลือฤทธิ์ครับ
และผมพนมนพพรเจ้าเก่าด้วยครับ <laughs> แม่วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นและตกใจมากที่ขวาและซ้ายของผมนี่หน้าตาเหมือนกันยังกับแพะครับเฮ้ยยังกับแกะ เดี๋ยวผมบางทีนะผมเห็นคุณเดินเมื่อกี้สองคนนี่ผมจำผิดจำถูก
เป็นไงครับ
ไม่รู้ใครบินใครเอกพันธ์ คุณเอกพันธ์
ใช่ไหมครับ พี่ว่าใช่
คุณเอกพันธ์นะครับ
ว่าใช่เปล่าครับ
เดี๋ยว <laughs> ผมพอจะเดาถูกแล้วเสื้อแดงนี่เอกพัน บรรลือฤทธิ์ คนนี้เสื้อสีอะไรครับ
สีม่วงครับ
อ่ะไม่ใช่ <laughs> สีเทาๆหน่อย ฤทธิ์ เดี๋ยวขอโทษทีครับคุณแสดงหนังนี่มากี่เรื่องแล้วครับ
ประมาณ6เรื่องครับ
6 เรื่องอยู่ สังกัดเครืออะไรฮะ
โคลิเซียมฟิล์มครับโดยคุณคมอัครเดชครับ
อ๋ออยู่โคลิเซียมฟิล์ม
ครับผม
โดยคมอัครเดช
ครับ ผมอยู่ศรีบุญเรืองฟิล์มครับ
อ้าวอยู่ศรีบุญเรืองฟิล์ม
ครับอยู่กับอาน้อยศรีบุญเรืองกับอาพร้อมศิลป์ศรีบุญเรืองครับ
อ๋อของ พี่พันคำกับพี่ดาวน้อย
ครับผม
เดี๋ยวฝาแฝดกันแล้วทำไมไม่อยู่เครือเดียวกันล่ะ
เรื่องมันยาวครับ <laughs> แต่จะฟังไหมครับ3 ชั่วโมง
เฮ้ยไม่ต้องเอาสั้นๆเดี๋ยว ทีนี้มีหลายคนที่เขาสนใจว่าสมมุติว่าอยากจะนำเราเนี่ยพระเอกสองคนเนี่ยมาแสดงประกบกันในเรื่องเดียวเนี่ย ขัดข้องไหมครับ
ผมนะครับขึ้นอยู่กับคุณคมอัครเดชกับคุณพรพิมลมฤทัยครับ
อ๋อทั้งคุณนี่ต้องผ่านคมอัครเดช
ครับผม
แล้วก็พรพิมลมันฤทัยโคลิเซียมฟิล์ม
ครับ
แล้วคุณนะครับ
ของข่อยพาน <laughs> ผู้ชายนะ
เจ้าสิผ่านผู้ใด
ผ่านอาน้อยกับอาพันคำเลยครับ
อ๋อทางนี้ทางคุณเอกพันธ์นี่ต้องผ่านพี่ดาวน้อยศรีบุญเรือง
ครับ ครับ
คือศรีบุญเรืองฟิล์ม
ครับผม
เราจะทำยังไงอ๋อคิดออกแล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดศรีบุญเรืองฟิล์มและคมอัครเดชเกิดร่วมจับมือกันสร้าง แสดงได้
ก็ได้ครับได้เลยครับ
อ๋อถ้าสองคนที่จับมือกันสร้างถ้าโคลิเซียมฟิล์มคมอัครเดชจับมือกับดาวน้อยศรีบุญเรืองสร้างนี่
ครับ
สองคนแสดงคู่กันได้เลย
และทันทีเลยครับ
ทันทีเลย
ครับ
ถ้าเป็นผมนี่ไม่ได้แน่ครับ
<laughs> ทำไมครับ
เพราะผมไม่ใช่ทั้งศรีบุญเรืองและคมอัครเดชทีนี้เวลานี้ผลงานที่แสดงอยู่ตอนนี้ภาพยนตร์ที่เราแสดงอยู่มีกี่เรื่อง
ตอนนี้แหละครับที่ฉายไปที่ได้เงินแบบโอ้โหมากมายมหาศาล
ครับ มีเรื่องอะไรบ้าง
<laughs> ใบเรียนเป็นรักครับ
วัยเรียนเพี้ยนรักโอ้โหอันนี้ผมไปดูสนุกมากประทับใจ
ครับ โอ้โห
แล้วเรื่องที่กำลังแสดงต่อไปนี่มีอะไรอีกฮะ
ก็มีช่องเจ็ดสีครับเรื่องกาแกมหงส์กำลังฉายอยู่ครับ
กาแกมหงที่กำลังฉายอยู่ในทีวีช่องเจ็ดสี
ครับไปถ่ายทำถึงออสเตรียครับ
โอ้โห
กรุงเวียนนา
อ๋อผมดูอยู่แล้วแล้วก็มีคุณอะไรนะเป็นนางเอก
คุณสาวิตรีและคุณภัทราธิวานนท์ครับ
แหม่ดาราเยอะ ดาราเยอะเต็มจอดูแล้วสนุกสนานกาแกมหง แล้วเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่
จะไปเมืองนอกครับจะยกกองถ่ายทำที่เมืองนอกกันครับ
อ๋อยกกองถ่ายทำไปเมืองนอกเรื่องอะไรครับ
เรื่องโอ้ลูกรักครับหนังทีวีฮะช่องเจ็ดสี
โอ้ลูกโอ้โห เรื่องโอ้ลูกรักนี่นะเคยเป็นหนังใหญ่
โอ้โหนี่ก็ทำเงินเยอะ
พันคำกำกับได้เงินมาเยอะแยะแล้วนะ
ก็นี่แหละครับ
แล้วของคุณล่ะครับมีอะไรแสดงบ้างครับ
คิดว่าจะไม่ถาม
เดี๋ยวตะกี้เขาโอ้ลูกรักนะโอ้ลูกรักเขาไปถ่ายทำหนึ่งประเทศไหนบ้างเนี่ย
มีประเทศฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศส
แล้วก็สเปนครับ
สเปน แม่มั่นใจได้ครับสีบุญเรืองฟิล์ม
ของผมก็เมืองนอกนะครับ ที่กำลังถ่ายทำครับ
เรื่องอะไร
ไอ้หนุ่มภูทรครับถ่ายเมืองนอกมาครับ
นอกอะไร
กลานฟรานซิสโกครับ
การเฮ้ยมันมีแต่กาญจนบุรีแม่โอ้เจ้าก็สิว่า เดี๋ยวเรื่องอะไรนะตะกี้ที่บอกอยู่
ที่ผ่านสายตาของท่านผู้ชมไปเร็วๆนี้คือผัวเฉลยฮะ
หัวเฉลยฉายไปแล้ว
ครับแล้วเราจะเข้าคือประหลัดเพชรบ่อพลอย
ปลัดเพชรบ่อพลอย
แล้วกำลังถ่ายทำก็มีไอ้หนุ่มภูทรกับพยาบาลที่รักครับ
ไอ้หนุ่มภูทรกับพยาบาลที่รักครับก็อย่าลืมคอยติดตามชมผลงานของ บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์พระเอกดาวรุ่งที่ท่านกำลังให้กำลังใจอยู่พระเอกฝาแฝด สองพี่น้องใครพี่กันเนี่ยเดี๋ยวขอโทษทีใครพี่คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้อง
5 นาทีแค่ห่างกัน5 นาที คุณแม่บอกนะคุณแม่
นะ คุณแม่บอกนะ
5 นาทีแต่ตามโบราณแล้วนะคนที่เกิดก่อนบอกเป็นน้อง
ครับ
คนที่เกิดทีหลังเป็นพี่ ไม่จริงไงครับ
ก็ตกลงว่าคือคุณบินนี่เป็นพี่คุณเอกพันธ์นี่เป็นน้องแต่นามสกุลบรรลือฤทธิ์
ครับ
คุณฤทธิ์ก็อยู่ในเครือของโคลิเซียมฟิล์ม
ครับ
คมอัครเดชและพรพิมลมั่นฤทัยส่วนคุณเอกพัน บรรลือฤทธิ์ก็อยู่ในเครือของศรีบุญเรืองฟิล์มโดยดาวน้อยศรีบุญเรือง
ศรีบุญเรืองฟิล์มครับ ศรีบุญเรืองกับอาพร้อมสิงห์ศรีบุญเรืองครับ
และ ครับพันคำ
ครับ
ครับท่านก็ได้เห็นแล้วว่า
แล้วอาอยู่ไหนฮะ
ผมก็อยู่ แม่โขงสุรามหาราชเจ้าเก่าแล้วครับเห็นหน้าเขาก็จำได้แล้วไม่ต้องไปทักถาม นะครับและคิดว่าคงไม่ช้าไม่นาน ถ้าทั้งสองคนนี้นะครับประกบกันเมื่อไหร่ก็ลองมาชมบทบาทซิว่าระหว่างพี่กับน้องนี่ บทบาทและฝีมือจะทัดเทียมกันขนาดไหนคิดว่าต้องมีโอกาสแน่นอน
คงมีครับ
ถูกไหมครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่าจะให้ คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้ กล่าวอะไรกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อย
ครับ ให้ท่านผู้ชมสนับสนุนหนังไทยมากๆด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เศรษฐกิจของเราไม่ค่อยดีนะครับ และหวังว่าถ้าผลงานของผมออกไป หรือว่าของคุณเอกพันธ์ออกไป ขอได้รับ การสนับสนุนของท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านให้การสนับสนุนผมนะครับ รักและเมตตาผม ผมก็อยากให้ท่านสนับสนุนรักและเมตตาคุณท็อปบรรลือฤทธิ์หรือว่าบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันนะครับ
ครับแล้วก็ยังอยู่ในวงการแสดงด้วยกันทั้งสองคน
ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนภาพยนตร์ไทยและสนับสนุนดาราฝาแฝดสองพี่น้องระหว่างบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กับเอกพัน บรรลือฤทธิ์
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
มากครับ